สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในผู้ที่จะโชคดีถูกหวยฮานอยนะฮะแล้วก็หวยลาวในวันนี้นะฮะเนาะอ่ะวันนี้ก็มีหวยนะครับในที่ในหวยลาวด้วยนะครับในงวดที่แล้วก็หวยลาวก็วิ่งรูดฟันตัวเดียวนะครับเนาะอ่ะนี่เลยนะฮะเม็ดเดียวสองหกนะวิ่งรูดฟันหกนะครับเนาะอ่ะใครอยากได้ชุดแบบนี้ก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะฮะงวดก่อนนี่ก็ฟันสามนะครับก็มาสามนะอ่ะงวดวันที่สิบเจ็ดนะวิ่งรูดฟันตัวเดียวก็ถือว่าเข้าบ่อยอยู่ช่วงนี้นะตัวเจาะไม่มาตัววิ่งตัวฟันก็ยังมานะครับอันนี้ของงวดวันที่สิบเจ็ดนะครับเนาะอ่ะข้อความสีฟ้านะฮะเข้าบ้านเขียวเข้าไปรับแนวทางกันได้ครับเน้นๆในน้อยชุดนะสำหรับท่านไหนที่ไม่สะดวกที่จะดูคลิปนะฮะเนาะผลของเมื่อวานนี้นะครับลาวสตาร์นี่นะหลุดอีกแล้วนะครับเนาะเก้าเจ็ดหกเก้าสี่นะฮะก็ไม่มานะครับไม่เข้าเนาะแล้วก็ในฮานอยพิเศษนะครับพิเศษวันก่อนเข้าเนาะอ่าแล้วก็เข้าอีกต่อเนื่องนะครับแปดสาม แปดห้า แปดสามหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้สามเก้า สามแปดฟันห้านะครับเจาะในที่ในห้าแปด แปดห้านะครับตัวที่เน้นๆด้วยนะครับสำหรับในบ้านเนาะส่วนฮานอยปกตินะฮะเมื่อวานนี้เข้าเนาะอืมถ้าวันไหนแตกสามนอยนี่วันถัดมานี่เลขมักจะไม่ค่อยเข้านะฮะไม่มีเลยเก้ากับศูนย์นะครับส่วนในที่ใน วี ไอ พี ออกไปนะครับในที่ในเก้า แปด เก้าแล้วแล้วก็สาม เก้านะครับไม่มานะครับเนาะแล้วก็ในนอยรวมนอยรวมก็เข้าเลขเด่นอยู่เนาะแต่ตัวเจาะไม่มานะครับอืมนี่แปดห้าไหมอ่านี่มีแปดห้านะครับก็ไปเข้าในพิเศษนะครับเนี่ยก็อย่าลืมนำไปตัดด้วยนะครับสลับในสามตัวเมื่อวานนี้ก็ตัดเข้านะครับเนี่ยก็สลับกันไปกันมาสามตัวเนี่ยนะฮะทั้งสามหน่วยมาดูแนวทางนะครับของในวันนี้แล้วกันสำหรับในวันที่ยี่สิบสองนะครับวันจันทร์วันนี้ก็มีหวยลาวพัฒนาด้วยเนาะก็ยังไงก็ขอให้โชคดีทั้งหวยลาวนะครับแล้วก็หวยฮานอยนะครับในวันนี้ด้วยกันนะฮะฮานอยก็ขอให้แตกสามนอยหวยลาวก็ขอให้เข้าตรงๆกันอีกนะเม็ดเดียวขอให้เข้าแล้วกันนี่งวดที่แล้วเม็ดเดียวเข้านะหวยลาวมาดูแนวทางแรกนะครับก็จะเป็นในที่ในลาวสตาร์ ลาวสตาร์นะฮะวันนี้ให้ไปในที่ในเด่นสามเนาะวิ่งรูดฟันสามตัวเดียวเนาะสามมาก็มาไม่มาก็ต้องมานะครับสำหรับไปที่เลขสามก็หวังว่าจะเข้าแล้วกันเมื่อวานนี้หลุดนะครับสามก็จะเป็นที่ในสามสี่ อ่ะคิดอะไรไม่ออกรูดสามนะฮะในวันนี้ อ่ะโอเคนะฮะคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกเนาะไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะนะฮะไม่จำเป็นต้องไปจับไปหลายตัวนะครับส่วนในสามตัวก็จะเป็นในที่ในสอง สอง สาม ห้านะครับเจ็ด สาม เก้านะครับแล้วก็ในที่ในหนึ่ง สาม ศูนย์ สามตัวเนาะสามตัวสามชุดนะฮะติดไว้แล้วกันติดไว้น้อยๆนะฮะพอได้ลุ้นนะไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะครับถูกสามตัวนี้ก็เป็นได้นะครับสำหรับในลาวสตาร์ นะครับเนาะต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่ในฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษนะฮะก็วันนี้นี่จะให้ไปนะครับก็จะเป็นในที่ในเด่นห้ากับเด่นสี่ จับคู่นะครับก็จะเป็นในชุดแรกเนาะก็จะเป็นในที่ในสี่หก เข้าต่อเนื่องเนาะฮานอยพิเศษนะฮะอืมใครถูกกันบ้างเนาะนะนะฮะมีใครถูกไหมเนาะนะครับฮานอยพิเศษแล้วก็เข้ามาวันสองวันแล้วเนาะนะครับ ก็สูตรหวยนะฮะเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปรับปรุงกันไปแล้วกันนะครับเนาะ อ่ะใครที่ผ่านมาเห็นผ่านมาเจอคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับถูกหวยในวันนี้แล้วกันนะครับเนาะ ใครที่เห็นคลิปแล้วนะฮะอ่ะคอมเมนต์เข้ามาวันนี้ก็ขอให้ถูกโชคดีกันอีกแล้วกันนะครับผู้ใดบ่เมนขอให้บ่ถูกมื้อนี้นะครับเนาะอ่าใครไม่เม้นขอให้ไม่ถูกวันนี้ <laughs> เนาะขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะเพื่อเป็นการเปิดดวงนะครับเนาะอ่ะแล้วก็เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นด้วยนะครับเนาะคลิปช่องมันปิดการมองเห็นนะฮะขอคนละหนึ่งคอมเมนต์แล้วกันใครที่ดูคลิปนี้ใครไม่เม้นขอให้ไม่ถูกหวยแล้วกันวันนี้เฮ้นะวันพระความมื้อนี้เอานะครับเนาะ ส่วนในในอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นในที่ในห้าสาม ห้าสี่ ห้าหกแล้วก็ห้าเจ็ด ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์เด้อนะครับเพื่อเป็นการเปิดคลิปนะอ่าเปิดการมองเห็นคลิปนะฮะเนาะ ช่องค้นหาไม่ค่อยเจอเนี่ยฮะ ขอคนละไม้คนละมือนะครับเนาะอ่าคนละหนึ่งคอมเมนต์นะพิมพ์คำว่าอะไรก็ได้นะสวัสดีสวัสดีอะไรก็ได้นะครับ สามตัวนะครับใน พิเศษนะฮะ ส่วนต่อไปก็เป็นในที่ในฮานอยปกติ ปกติเมื่อวานนี้หลุดเนาะอ่านะก็ เข้าบ้างนะครับหลุดบ้างสลับปรับปรุงกันไปแล้วกัน นะฮะวันนี้ให้ไปในที่ที่หนึ่งกับ เก้าเนาะ ในชุดแรกนะครับสลับในที่ในเด่นหนึ่ง คนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกเด้อนะฮะไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะนะครับจะไปหลายตัว หรือค่าทุนน้อยนะฮะถ้าชอบเด่นหนึ่งก็อาจจะเอาเฉพาะชุดเด่นหนึ่งก็ได้นะครับหรือชอบเด่นเก้าก็เอาเฉพาะชุดที่มีเก้าก็ได้ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะฮะสำหรับในฮานอยปกติสามตัวนะครับ สามตัวสามชุดนะฮะติดไว้รายการติดไว้น้อยๆนะครับพอได้ลุ้นเนาะไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะฮะถูกสามตัวก็ได้ นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่ใน วี ไอ พี วี ไอ พี นะฮะให้ไปในที่ เก้ากับห้าเนาะ ในชุดเก้านะครับ ก็เมื่อวานนี้ผมชอบห้าเนาะก็อาจจะ เน้นห้าก็ได้เนาะวันนี้นะอืมมันก็ชอบออกย้อนหลังอยู่เหมือนกันนะครับบางทีบางวันหวยนะฮะ อ่ะเนี่ยชุดที่ผมชอบนะครับชุดห้าเนาะ เมื่อวานเน้นเน้นห้านะไม่มานะครับ เมื่อนี้แหละนะฮะ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับใน วี ไอ พี นะในที่ในสองตัวนะฮะก็หวังว่าเจ้าเก้าจะมานะแล้วก็หวังว่าห้าจะมีแล้วกันนะครับสำหรับในที่ในวันนี้สามตัวนะฮะก็จะเป็นในที่ ก็สามชุดนะฮะติดไว้แล้วกันติดไว้น้อยๆนะฮะพอได้ลุ้นแล้วไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะครับถูกสามตัวก็เป็นได้เนาะสำหรับใน วี ไอ พี ต่อไปในแนวรวม นอยรวมนะอืมเจาะไม่เข้าแล้วนะ วันนี้ให้ไปหนึ่งกับสองแล้วกัน จับคู่นะครับ เด่นสองเนาะ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในน้อยรวมนะฮะสามตัวชุดเดียวเท่านั้นก็จะเป็นในที่ในห้าหนึ่งหกนะอย่าลืมนำไปตัดนะครับและนี่ก็จะเป็นนะครับสำหรับในแนวทางของในวันที่ยี่สิบสามนะครับ อ่าวันที่ยี่สิบสองสิเออนะกันยา นะครับเนาะสำหรับปีหกแปด ก็ขอให้แตกสามน้อยแล้วกันนะครับนั่นแหละนะก็ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นการเปิดคลิปนะอ่าเปิดการมองเห็นคลิปนะครับใครไม่เมนเข้ามาขอให้ไม่ถูกหวยแล้วกันวันนี้เออว้าวอีลีนะครับเนาะขอคนละหนึ่งคอมเมนต์แล้วกันใครที่เห็นคลิปนี้นะครับใครเม้นกันเข้ามาก็ขอให้ถูกหวยวันนี้แล้วกันนะขอให้ถูกทั้งลาวแล้วก็ฮานอยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ